เมื่อเรากดทีมห้าเจอ forentino พี่มาแล้วน้อง
กำลังไปกำลังไป
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอาพี่มาแล้วน้อง
พี่มาแล้วน้อง เดี๋ยวพี่มาแล้วน้อง
กำลังไปกำลังไปพี่จ๊อบกำลังไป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 กำลังอ้อมอ้อมอยู่อ้อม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 
เรียบร้
จุ๊บมัว
อย พี่มาแล้วน้อง มาแล้วฟอเรนมาแล้ว พี่มาแล้วน้อง
ไม่มีไม่มีอันติไม่มีอันตินะผมอันติผมไม่มีอันตินะเจ็ดวีเลย
พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้วน้อง
อะไร skill ผมมีครบเลยเนี่ย
อ้ายกูได้ฟอเรน เน้นป่วนเนี่ย
เปิดดัก
ตายไหมเอียเออเก่งแจ๋ว
โมให้จุ๊บโมให้จุ๊บมัว
อะไรอะไรอะไร
อะไร ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะ
สะบัด เขาเรียกว่าสะบัดบ๊อบไอ้เหี้ย
ลุมมัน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 เออนั่นแหละลุมมันลุมมัน
เอามันย้ายไปข้างบนเหรอนะ
ฟอร์เรนเท่าไหร่เนี่ยฟอร์เรน ว้าเหลว ว้าเหลว เย็ดกดจุบไปแล้วรัวๆเลย จับอีกตัวนึงอีกตัวนึง มันไปนู่น ย่านก็เลยกันตัวแรก ห้ากำลังจะส่งเลยเนื้อตัวหนึ่ง
พิมพ์ช้าว่าไง